สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC ช่องต้าวเบิร์ดครับ บรรยากาศช่วงบ่าย มาเบิ่งเวที เฮาฮอดไสแล้ว แล้วไป มันเป็นไปจังใดมาจังใด ตามไปดู ป๊าด พ่อลุงข่อยบ่ทันเซาอยู่ปานเฒ่าปานนี้แหม พ่อลุงข่อยแหม แจ๋วอีหลีลาว ยอม ยอมครับ ยอมเลย ดึง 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 โอ้ แดดมากเลยครับตอนนี้ จะค่อยเป็นค่อยไปครับ มื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้วล่ะ ของการทัวร์โซนทาง กทม. แต่ว่ามื้อนี้ก็อยู่สระบุรีแล้ว ใกล้สิฮอดอีสานเฮาแล้ว สระบุรี โคราช มื้อสุดท้ายครับ กับการลงมาทัวร์ กทม. เที่ยวนี้ โอ้ แดดฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย แดดแบบคักเด้ เนี่ย รถเจ๊พวงอยู่พุ้นล่ะ ทางนี้ก็จะเป็นร้านค้าร้านขายเฮา ทางแรกมื้อนี้จะเป็นร้านค้าร้านขายพี่น้อง โอ้ย อยากเล่นละสปริงบอร์ดเด้เนาะ เพื่อจะค่อยขึ้นมา เพื่อสปริงบอร์ดนี่ หือยมขึ้นยมขึ้นจะคักเนาะ พ่อยัน หาพ่อยันพี่น้อง พี่น้อง เพลงจบบัดนี้ ตอนนี้เฮา 70,000 กว่าแล้ว 70,000 กว่าวิวแล้ว
อ้าว อาจารย์เบิร์ด
สวัสดีครับ
ต้าวเบิร์ด มือเบส ลำเพลิน Official ครับผม มาฮอดกันแล้วครับพี่น้อง พวกเขาก็สูสีกันนะครับ
ที่บ่ติดเพลงบ่วะ
ว่าแม่นแล้วครับ ติดเพลงแล้วครับ
พี่สิบ่ได้ยินดอกอยู่หม่องนี้เนาะ
โอ้ย ได้ยินทีนี้ก็เอาแล้ว เอาแล้ว บ่ได้เกี่ยวกับดอก
แม่นบ่
แม่นครับ
มันเป็นหยังครับ
ครับ มือเบียดครับ มันคือเบียดบ่ออกเลย
แม่นบ่ครับ
ไปไปไป ไปสิไปเบียดออก
เบียดบ่ออกมาหลายมื้อแล้ว
หั่นเราหั่นเบียร์หั่นยังเพียบเลยไป
ไปกัน
บอกผมแน่ สรุปอาจารย์ก็นอกก็น้องหยัง น้องเจน
น้องเจน
ยังก็ โอ้ย สูงสีก็ได้
แม่นแหละครับ
เล่าเป็นเพื่อนกันยังครับ
<laughs>
ถามมันจะมาหลายเลย เจ้าก็ต้องเจนเป็นยังไงเอา
เออ
เจ้าได้เขานี่เจ้าต้องรับผิดชอบเลย อย่าถือว่าบ่แม่น บ่แม่นนี่เดียว สันดานลูกผู้ชายครับ พวกผู้ชาย แต่เขามาเป็นจังซั่นจังซี่อะ พวกลูกผู้ชาย บ่คือผมเลย บ่ได้ไผ คนเอาสำหรับห้องไม่ที่นี่สิครับ แต่ว่าอย่าห้องมวยก็ต้องสวัสดีครับ มาสักแค่ เอ้ย ยันหนาวครับ โอ้ หนาวแท้ครับ สวัสดีครับ
โอ้ย เพลง เพลง พี่น้อง นั่งเงียบเพลงก่อน โอ้ย เข้าไปเนาะ โอ้ย มื้อนี้บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปครับ มันฮ้อน แล้วก็อยากหานอนพักผ่อน บ่ค่อยได้ถ่ายคลิป นี่ลำการหลังฮ้านเฮา เข้าแล้วบ่ ยังครับ ยังเลย เรายังไม่ได้กินข้าวเลย เราไม่มีแนวกิน ย่างหาหม่องถิ่มขยะพี่น้อง ก็พอมีหม่องอยู่หม่องเซาอยู่ แต่ว่ามันเป็นปูนซีเมนต์คือว่าล่ะ มันก็สิ อายฮ้อนมันสิหลายกว่าอยู่ท่งอยู่ท่าอยู่ไฮ่นา ปูนซีเมนต์ตากแดดนะ ปูนซีเมนต์ถืกแดดมันก็สิฮ้อนเป็นธรรมดา ที่เป็นหม่องถิ่มขยะเพิ่นหม่องนี้ อาจจะเป็นตลาดครับอยู่นี่ น่าจะเป็นพื้นที่ของตลาด ยามมีตลาดผมคิดว่าเขาเจ้าน่าจะมาจัดอยู่นี่แหละ บริเวณหลังฮ้านเฮา หลังฮ้านเฮาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง โอ้ย ย่างตากแดดดำเบิดเลยพี่น้อง คนขาวๆ ดำเบิด ตากแดด โอ้โห คูปลอ คูปลอ ย่างอีกแล้วครับ ผู้อื่นเขาเจ้าพาเบิ่งแต่ฮ้าน ผมจะพาเบิ่งรอบๆ นี่แหละผมดุย่างช่วงนี้ ย่างดีๆ ช่วงนี้ โอ้ แต่ว่าเจ็บแขนวะ ผมเจ็บแขนแต่มื้อวานนี่แหม เจ็บบ่เซาเลย เจ็บแต่มื้อวานเหรอ เฮ็ดจั่งใดก็บ่เซา อาหารเฮาตอนนี้ รถบัสเขาจอดจังซี่ล่ะ โอ้ เพิ่นน่าสิขี่มาจอดฮ่มจังซี่เนาะ มาจอดไว้ฮ่มจังซี่ คือจั่งหม่องผมยืนจังซี่ แต่ว่าฝั่งพุ้นก็สิมีฮ่มหลาย เพราะว่ามันเป็นกกไม้ เพราะแดด เหมือนแดดจะมา แดดจะไปทางพุ้นแล้ว บ่ทันเห็นห้องน้ำอยู่พี่น้องเอ้ย แต่มาฮอด จักเขาเจ้าไปเข้าห้องน้ำไส เจ็บท้องอยู่เดี๋ยวนี้ มื้อเช้านี่กินข้าวแต่เช้าพู้นแหล้ว อันผัดซีอิ๊วซื้อในเซเว่นมาเมื่อคืนนี่ซื้อมาไว้ ตื่นมายามมื้อเช้ามันเบิด มันนั่นน่ะ ผัดซีอิ๊วกับอัน อิหยังเกาะ อิหยังวะ เราบ่จักชื่อมัน ซื้อมากิน บ่ได้กินข้าวซ้ำดอก บ่มีข้าว มีแต่ผัดซีอิ๊ว บ่ทันกินข้าวพอคำอยู่มื้อนี้ ข้าวบ่ทันตกถึงท้องอยู่ จักสิกินกับหยังพี่น้องเอ้ย จักสิกินกับหยัง จั่งสิแซ่บ พ่อใหญ่หวังบ่มาก็กินข้าวบ่แซ่บพี่น้องเอ้ย บ่มีผู้พาว่า บ่มีผู้พากิน เป็นบรรยากาศ โอ้ย สถานที่นี่บ่ต้องห่วง ใหญ่เลย ใหญ่ถึงขั้นใหญ่เลยล่ะ แล้วก็มีสายไฟ มีหยัง เขาเจ้ามีปลั๊กไฟมีให้ครับ นี่เป็นจุดเป็นจุด เนี่ยก็คืออยู่นำล้อยางนี่ก็คือปลั๊กไฟเด้อครับเนี่ย มันสิมีปลั๊ก เป็นปลั๊กไผปลั๊กมันนำล้อยางนี่ ที่พี่น้องเบิ่งรถดำๆ เนี่ย สิเป็นนั่น นี่คือเขาเจ้าต่อไฟมาไว้จั่งซี้เลย มาไว้ยามลงตลาดนะ ยามเขาเจ้ามาตลาดจั่งซี้ก็สิมีเป็นจุดไผจุดมันจั่งซี้ ล็อกไผล็อกมันเนี่ย เขาเจ้าต่อไฟมาให้ก็สิมีปลั๊ก หัวปลั๊กมาให้ อยู่ในล้อยาง เขาเจ้าสิเอาฮองไว้ย้านฝน ถืกฝน ล้อยางละปลั๊กละปลั๊กเลย ก็จั่งมาพ่วงเอาบัดนี้ ซึ่งเฮาก็ได้อาศัยไฟนำนี่แหละครับ ยามกลางเว็น มีไฟใส่ โอ้ย คันพ้อแบบนี้นี่อยู่ได้ครับ อยู่ได้เบิดมื้อซื่อๆ เบิดมื้อเบิดคืนซื่อๆ จั่งซี้ นอนเทิงรถ มื้อนี้ก็อยู่เทิงรถครับพี่น้อง ผมบ่ได้ลงมาอยู่ใต้ บ่ได้ลงมาอยู่ใต้หลายมื้อเลย เพราะว่าคันมีไฟก็อยู่เทิงรถก็อยู่ได้อยู่นะ มัน คันอากาศบ่ฮ้อนปานใด มันก็ คันอากาศฮ้อนคือมื้อวานนี่ก็ต้องได้ลงมาอยู่ใต้ มื้อวานแดดมันแฮง มื้อนี้ก็แดดแฮงครับ แต่ว่าก็บ่อันนั้นปานใด เทิงรถบัสมันเนาะ คือว่าเนาะ เทิงรถบัสมันเย็นตลอด มันฮ่มตลอด มันก็เลยบ่ค่อยนั่นปานใด พอดีเทิงมีลมพร้อมครับเนี่ย มีลมนะครับ เบิ่งปลายไม้แล้วเนี่ย พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องต้าวเบิร์ดนำแหน่ครับ เหมือนรู้สึกว่ายอดคนติดตามจะเพิ่มหน่อย บ่ทันขึ้นไปไสมาไส ยังอยู่ที่ 13,000 คือเก่าอยู่ แม่นบ่ ที่ผมเบิ่ง ผม 13,000 มาเดือนหนึ่งเลยเนี่ยครับพี่น้อง พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำแหน่ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้ว FC สาวน้อยเฮา ฝาก FC ช่องพระเอกนางเอกช่องอื่นเพิ่น คันผู้ใดเข้ามาเห็นแล้วบ่ทันกดติดตาม กดติดตามให้ต้าวเบิร์ดเด้อครับ เมตตาคนผู้ตัวน้อยๆ ผู้หุ่นน้อยๆ ผู้นี้ ได้พึ่งพาอาศัย พอได้ทำมาหากิน พอได้ค่าปลาถอกปลาทูนำเพิ่นครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องต้าวเบิร์ด นักดนตรีสาวน้อยลำเพลิน Official แล้วก็พี่น้องฝากเพลงผัวนอกสมรสครับ ตอนนี้ประมาณยอดวิวประมาณ 70,000 กว่า 76,000 เข้าไปเบิ่งล่าสุด เข้าไปเบิ่งเมื่อกี้นี่แหละ ก่อนสิถ่ายคลิปนี่แหละ มื้อนี้เข้าไปเบิ่งสี่ห้ารอบแล้ว แล้วก็ฝากช่องต้าวเบิร์ดนำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากเบิ่งช่องต้าวเบิร์ดนำเด้อพี่น้อง มีคลิปให้เบิ่งคู่มื้อครับ สิช้าแหน่เร็วแหน่ ก็มีให้เบิ่งคือเก่าครับ ห่าลางมื้อถ่ายตั้งตี 5 6 โมงเช้าก็มี ห่าลางมื้อถ่ายตั้งแต่ตี 1 ตี 2 เลิกงานจั่งซี้ คันบ่เมื่อยครับ คันแม่นอันบ่ได้ขนของไกลหรือว่าบ่ได้ขนของหลายจั่งซี้ แต่คันมื้อใดได้ขนของไกลๆ แหน่ หรือว่าเมื่อยๆ แหน่ก็สิบ่ได้ถ่ายตอนเลิกงาน แต่ว่ามื้อใดคันขนของใกล้ๆ หรือว่าบ่นั่นก็ได้ถ่ายตอนเลิกงานนำอยู่ ตี 1 ตี 2 ก็ได้อยู่ คลิปสองคลิปอยู่ครับ เอา คลิปนี้เฮาก็สิไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง มาส่งท้ายเด้อครับ ผู้ใดอยู่แถวนี้ มาเด้อ สวัสดีครับผม